มาเลยมาเลยจ้าพี่ไก่โชว์มาแล้วนะจ๊ะก็วันนี้จะมาเล่น Lindis นั่นเองนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะพวกปงพวกป่าอะไรเงี้ยพี่ไก่โชว์ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ นานๆที ปกติจะเห็นพี่ไก่โชว์เล่นแต่โรมมิ่งใช่ไหมล่ะก็คือช่วงเวลาเนี้ย season เนี้ยแถวๆเนี้ยเวลาเนี้ยวันเนี้ยนั่นแหละ ก็เล่นตัวป่าแล้วก็เล่นตัว carry นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ป่าที่พี่ไก่โชว์เล่นนะก็จะเป็นแบบว่าป่าระยะไกลนะผมนะไม่ค่อยตีใกล้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นป่าตีใกล้ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวครับถ้าใครที่ว่าเคยดูในช่องพี่ไก่โชว์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูอยู่นะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมนะฝากกดติดตามให้ช่องพี่ไก่โชว์ด้วยแล้วกันนะครับ พี่ไก่โชว์ก็ จะมาโชว์ step เทพให้น้องๆดูนะครับ ว่า Lindis นั้น เล่นอย่างไรนะครับผมนะดูสิโลเขียวนะครับผมนะ โลเขียวนะครับผมก็เฟี้ยวได้เหมือนกันนะตรงนี้ ใครได้เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามให้ช่องพี่ไก่โชว์ด้วยนะฮะวันนี้พี่ไก่โชว์มาแล้วนะครับผมนะมาโชว์จังหวะเทพมาโชว์ ช่วงเทพปกติไม่ค่อยเทพนะไม่เคยได้เทพกับเขาสักทีนะนานๆทีก็จะได้องค์ได้แอร์เขาบ้างนะครับวันนี้ เริ่มเกมมาแล้วเอาไปเลยครับรออะไรอยู่ล่ะครับก็ออกของฝากกันไปเลยดิอย่างนี้
โอเค let's go yeah
ถามว่าออกอะไรนะผมก็จัดเซตอันดับ1อันดับ2นะคุณไปดูเองนะครับผมนะเซตสมรภูมินั่นเองนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็พี่ไก่โชว์ก็จะขอดู skill สักนิดสักหน่อยครับก็คือดูเพื่อความแน่ใจว่า Lindis มันเล่นอย่างนี้นะ
วิ่งเข้าพุ่มไม้จะตีเร็วได้แรง
จริงๆแล้วก็เล่นมาหลายเกมนะแต่ว่าไม่จำไง ชอบอ่านอะไรแบบนี้นะครับก็ขอดูสักหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นกฎอะไรบ้างนะฮะ ลืมเป็นคนขี้ลืมง่ายฮะ ปกติ buff ฟ้าไปก่อนนะแล้วก็ up skill 2นะจริงๆนะ up skill 2ไว้แล้วก็กดวางไว้สัก2อันนั้นไว้ได้เลยนะไอ้เจ๊ตรงเนี้ยวางไว้ได้เลยนะครับ วางไว้ก่อนที่ว่าคลิปจะเกิดนะประมาณนั้นนะครับ เราก็เห็นว่าต้องกด skill 1ด้วยนะแต่ว่ามันจะตีวิ่งไวใช่ไหมวิ่งไวตอนอยู่ในพุ่มนะอยู่ในพุ่มไม้มันเก่งเหลือเกินนะ นักซุ่มในพุ่มไม้นะกิลเดอร์ขอบคุณมากจ้าโอเค
โอเค
เราไปดูช็อตนี้ครับผมนะตรงนี้มีเทลอาณานะครับก็พยายามจะขึ้นไปฮะแล้วกดวางกับดักแต่ว่าเหมือนเขาจะรู้ครับมันก็
ได้ไหมจ๊ะ
flicker ออกไป แบบนี้ ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวรอค่อยว่ากันใหม่อ้าวข้างล่างมายังไงเนี่ยโหยจะรอดหรือเปล่าอ้าวกด
เฮ้ยอ่ะ
skill แท็บ2ไป นะเป็นการเปิดหัวไปเล็กน้อยครับผมนะ ไม่มาให้เสียเปล่าผมนะเราจะตี creep นะครับผมนะตีแมงหิ่งห้อยหรือว่าแมงหวี่แมงวัน ของใน map นั่นเองนะฮะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วอู้หูยูเอโอ้ยนะ
โอเคครับผมนะแค่นี้พอ
รู้สึกว่ามา ในช่วงนี้นะครับผมว่าไม่น่าจะคุ้มอ่ะ
ได้หยอดพอได้หยอด
ลุงนี้ฟาร์มต่อดีกว่าครับโอเคครับผมนะกลับไปฟาร์มกันต่อฮะ ก็ข้างบนอาจจะมีจังหวะนวลเนียกันบ้างนะแต่ก็ไม่ถึงกับว่ารุนแรงฮะ
โอเค ตรงกลางโอเค ข้างล่างลงเยี่ยม
ยังไงต่อครับตรงนี้ ก็ต้องมาฟาร์มเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับ
เอาตรงนี้ก่อนละ
ตอนแรกผมก็จะขึ้นไปฟาร์มข้างบนนะแต่ว่า มันไปตีข้างล่าง เอาตัวข้างล่างทำไมเนี่ยก็งงกับมันเหมือนกันนะเนี่ย แล้วส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น buff แดง
ไหนอยู่นี่
ผมก็จะที่จริงอะผมจะตีข้างบนใช่ไหมแล้วก็ buff แดงแต่ว่าเนาะ
ICR
ก็มันเอาข้างล่างแล้วก็เอา buff แดงต่อเลยแล้วกันนะฮะ
ICR
เราก็จะคอยดูครับผมนะว่า Dark Slayer มีคนมาอ้าวมีคนมาจริงๆว่าจะลอยตีนะแต่ว่าเราไปเห็นทาง ตัวนี้มาก่อนนะครับมันชื่อตัวอะไรพี่ก็ลืมชื่อตลอดเลยว้า
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยบิลโล่นั่นเองโอ้โหนะต้องคิดว่ามันตายก่อนนะเราถึงจะรู้ว่ามันชื่อบิลโล่ฮะ
อู้โคตรแรง ถอยก่อน
จังหวะแรกไม่ได้คิวอะไรนะก็ได้ช่วยไปนะครับแต่จริงๆนะไม่ได้ตัวตีแรงนะอย่างเร็วมะอย่างเงี้ยก็ตีระยะไกลนะครับอ้าวหมุนทวนเวลามาแบบนี้ฮะ
หมุนทวนเวลา
เรียบร้อยไปดิครับอย่างนี้พิกซี่ของเราคริวไปนะอันนี้มาจังหวะแบบว่าไม่มีใครมาช่วยนะด้านล่างฮะ ทางฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะเราก็จังหวะนี้ข้างบนอยู่กันหมดเลยน่าจะหมดอยู่ประมาณ3คน นะฮะ ไม่มีฟาร์มนะเราก็เลย
เฮ้ยจะตายแล้ว
จัดการซะเลยฮะตรงนี้ฮะคนเดียวฮะน่าจะไหวอยู่ครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ไหวโอ้โห
โอ้ยจะตายเลยอ่ะ
รอดไปนะฮะ
ไปเล่นไอดีรอบ่อยอยากเล่นนะ
เราไปที่ว่ายังมีพันนิดอยู่นั่นเองครับกลับมาฟาร์มต่อฮะตรงนี้ไอ้มุมที่แบบว่าจะตีเมื่อกี้แต่ก็ไม่ได้ตีสักที
ได้ค่ะได้
นะครับ อ่ะ
ไอดีรองมันต้องอันนี้สิ
แล้วก็วนมาตีไอ้เจ้ากระต่ายหูยาวเหมือนเดิมนะฮะ
มันยังไม่ได้ มันยังแพลตินัมอยู่เลย
ข้างล่างยังมีการไฟท์เกิดขึ้นแต่ว่าเรายังไม่สนใจครับตรงนี้
ยังไงดีคะน้องปอ อ้าว
นะข้างบนน่าจะเหนื่อยกว่าครับกิลเดอร์ครับกับไวโอเลตตอนนี้ต้องรีบฟาร์มครับผมรีบเร่งเลือดตัวเองหาเลือดคลิปในป่าครับ
กดใจรัวๆสัก 200 ไลค์นะครับผมนะสวัสดีครับ
นะ แล้วก็ recovery ของตัวเองครับผมนั่นเอง ตีปลาฟ้าเดี๋ยวรอสักครู่ฮะเกมก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องครับสกอร์อยู่ที่ 2-0 นั่นเอง จังหวะนี้ผมก็จะรอก่อนฮะตีไปเรื่อยๆฮะ นี่สำหรับใครที่เล่นลิไม่เป็นนะครับผมนะไม่ต้องมาถามผมนะว่าเล่นยังไงฮะเล่นตามสัญชาตญาณนะ
กลับด้วย
skill นั้นกดอะไร skill นี่กดอะไรนะครับไปศึกษากันตัวเองนะพี่ก็ไม่รู้
โอเค
พวกเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพี่เล่นสูตรนี้
สวยฮะ
คือแบบว่าอ๋อกดนี้อ๋อนี่มัน stun เหรอ อ๋อนี่มัน slow เหรออะไรเงี้ยเข้าใจปะ เอา skill หนึ่งเนี่ยมันเป็นเปิดแผนที่นะก็อาจจะเพิ่ม damage อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเราตีครบ กี่ครั้งนะไม่รู้มันจะวิ่งเร็วแต่ถ้าเราไปอยู่ในพุ่มไม้ skill ติดตัวนะถ้า skill ติดตัวนะ ถ้าเราตีครบกี่ครั้งไม่รู้มันจะวิ่งเร็ว
ว่างเปล่าว่างเปล่านะตอนนี้
ประมาณนั้น นะครับแต่ถ้าเราอยู่ในพุ่มไม้นี่มันวิ่งเร็วขึ้นเห็นไหมสังเกตไหม skill 2วางแถบไปฮะแล้วก็ปล่อย skill ulti เข้าไป skill ulti ก็คือมันก็เหมือนสร้างความเสียหายครับผมนะจะเป็นแบบว่า
รอดไป
เป็นเส้นๆเมื่อกี้นะฟรึบเข้าไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะทำให้ ศัตรูนั้นเจ็บปวดมากขึ้นนะฮะ เจ้าพี่ไก่โชนนี่จะตายหลายทีนะแต่ว่าไม่ตายฮะบิลโลมาเอาแบบนี้ครับอย่างนี้ก็เสร็จหมูเสร็จโจรเสร็จไก่ครับผมเอ้า
เลี้ยวมาอีกแล้ว
เลี้ยวมา ทำไมเองทำอย่างนี้วะ โอเคผมนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันผมนะว้ากลับบ้านไปก่อนแล้วกันเอาโอเค
เอาเกือบแตกเลย
หมุนทวนเวลาหมุนทวนเวลา หมุนทวนเวลาผมไม่ค่อยกล้าเข้าอะฮะจังหวะนี้ นะเพราะว่า มันไม่มีตัวเปิดนั่นเองครับตัวเปิดของเราได้เป็นลมมาแล้วนะฮะ แล้วก็ส่วน หมุนทวนเวลาโอ้โหโคตรแรงอะเอาจริง จังหวะนี้มันต้อง save นะ คนที่เล่นลง rank นะเราไม่ save นะ
เฮ้ยมันเอาดาวเรียมาด้วยว่ะ
คือผมบอกเลยว่า
นี่กะว่าแบบว่า
โดนด่าแน่เล่นยากด้วย
คุมเลยมั้งเนี่ย
แต่หลักใครที่เล่นลง rank เราไม่ save แล้วก็ปล่อยตัวไปตายบ่อยไม่ดีนะฮะตรงนี้
เฮ้ย
นะในตำแหน่งไม่ว่าจะตำแหน่งไหนช่างนะแต่ว่าถามว่า
โหวับดิ่งเกิน
ในบาง fight บางจังหวะที่ว่ามันแลกได้ไม่เป็นไรครับไม่มีใครบ้าหรอกโดยเฉพาะโรมมิ่งหรือแท้งนั่นเองนะครับตรงนี้ สามารถจะตายได้แต่ไม่ใช่ว่าตายแบบว่าพร่ำเพรื่อเราต้องดูว่าเราตายแบบนี้กี่ครั้งแล้วเราต้องจำด้วยนะไม่ใช่ตายแล้วตายอีก
ไม่ซ้อนละ
ไปตายที่เดิมอันนี้ไม่เอาเอาอะไรอย่างนี้วางแท็บ2ไปก่อนนะฮะเปิดแท็บ2อะ skill 2นำไปก่อน skill ตรงนี้ยังครับแล้วโอ้โหแรง
ตัวแท้งมันไม่เข้า
skill 2นำไปก่อน
แท้งเข้าเราก็ทำอะไรไม่ได้
นะ
ไปเรือมาทำกัน
ดูจากสถานการณ์แล้วเราโดนกดอย่างรุนแรงครับ
สถานการณ์โดนกดอย่างรุนแรง
เราก็ยังไม่รู้ทำอะไรได้จังหวะนี้ต้องหาเงินหาทองก่อนอย่างนี้ข้างล่างมันมาแบบนี้ได้อย่างไรผมก็กดแบบนี้ฮะบิลโลเกือบตุยเหมือนกันนะตัวเองเนี่ย
ตายหลามมาอีก แจ๋วจริง
เกือบไม่รอดครับเมื่อกี้
เกือบไม่รอด
เกือบตายเหมือนกัน โอเคกลับมาเพิ่มพลังก่อน นะกลับมาฮิวตัวเองฮะ
ดีนะยังคิวได้
ฮิวใจ
มันก็แล้วมึงเอ้ย
นะ ถ้ายังไม่มีคนฮิวใจก็ลองเปิดไมค์คุยกับใครสักคน
หลามมันโหดอยู่นะ
โอเคผม skill 2นำไปเรื่อยๆครับผมนะก็เหมือนเป็นการ poke skill ไปครับ skill 2ไปก่อนให้มันติด slow แบบ
เราเรือเติม
เดินเข้ามาบุกเรายากนะอย่างนั้นอย่างนี้ มีเพื่อนทำ fight ก็ไปช่วยเพื่อน fight ก่อนนะครับไป fight แบบว่าแบบไปแบบว่าไปเปิด skill หน่อยอย่างเงี้ย ไม่ใช่พอเพื่อน fight ก็แบบจะตี
sorry
creep ตี creep ปง creep ป่าไม่ไปช่วยไม่ไปซ้อนอะไรเลยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่ได้นะ
ได้เลย ไปเลย
ผมก็ผ่าน rank นั้นมาเนาะ rank ใดอ่ะโอ้โห ตีกันจะตายแล้ว
แล้วบอกไม่ไหวแล้วกูฟาร์มเอง
ไม่อยู่ใกล้ๆเลยไม่มายังตี creep ยังมีความสุขอยู่เลย เอาดิ ให้มันได้อย่างนี้โอเคผมแล้วก็โยนแท็บ2ไปอย่างนี้ครับผมนะเป็นการยื้อและก็ซื้อเวลานะเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามนั้น
เข้ามา ต้านไว้ต้านไว้ ต้านไว้
นะครับผมนะบุกเข้ามาในป้อมเราฮะ โอ้โห แต่ว่าไฮเนี่ยมันแบบ
อุ้ยเสียว
นะ มันก็ปาบ่อยนะ แต่ถ้าโดนทีบอกเลยโคตรแสบ
ต้านไว้ต้านไว้
บิลโลเป็นลมไปยูเอเป็นลมไปครับผมนะไม่ยูเอไม่ได้เป็นลมอย่างนี้เร็วมะ
ต้านไว้
นะสลับกันครับ
โอ้โดนกดว่ะ
ขยันปาตัวเลยนะ
ดีวะ
ไฮโน่ครับผมต้องเรียกว่าไฮโน่ใช่ไหม
ไว้
โอ้ไม่น่าเลย ต้องเรียกว่าไฮโน่
หาเหลี่ยมปลาดีนัก
ไฮโน่เท่านั้นนะครับ
มาดิ
โอเค กันไปก่อนกันไปก่อน
ไว้
จังหวะนี้ ไฮโน่ปาเข้าไป โอเคผมได้
ตานไว้
ตีระยะไกลครับผมนะ
ใครก็ได้
ตอนแรกผมมองว่าเฮ้ยยังออกของฟาร์มไม่ครบอีกเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ใช่ จริงๆแล้วตัวเองก็ออกของฟาร์มครบแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เปิดดูตอนซื้อนะครับเพราะว่าผมก็จัดเซตตามนั้นตามนี้ไปเลยนะฮะ ถามว่าเราจะจัด
โอ้เข้าไม่ได้เว้ย
แบบว่าด้วยตัวเองตามสถานการณ์ไหมมันก็ดีครับ มันก็ดีมันก็ดี ไหนจัดตามเซตสถานการณ์ไป มาเดินไปแบบนี้ครับ
ดื้อไง
ก็รออ่ะคือผมอ่ะเล่นมาทั้งหมดกี่นาทีเนี่ย
ดื้อดื้อ สวย
นะ9 นาทีนะก็ยัง1 คิวอ่ะ เป็น carry ต้องอดทนนะผมนะ
สไลด์ไปเลย
บับเข้าไปแบบนี้
ไม่ตายเหรอ
ยังไงต่อบับเข้าไปแบบนี้ฮะก็คือแบบว่าเรา เอา skill 2นะ
มาหมุนทวนเวลาแถวนี้หมุนให้มา
นำไปเรื่อย skill 2 นำไปเรื่อยๆฮะ
เอารอก่อน
ก็เหมือนแบบว่าไปปั่นป่วนไปเนี่ยติด slow ปุ๊บอย่างเงี้ยไปติด
เฮ้ยพลาด
สไลด์กลับมาคืนอย่างเงี้ย
ถอยก่อน
นะ
ถอยก่อนโอ้ไม่ได้
แต่ว่ามีหยอกกันบ้างนะครับผมนะ
กันไม่ได้เหมือนกันตัวหลุดเลยวะ
มันถึงจะทำอะไรไม่ได้ถึงมันจะน้อยนิดในช่วงแรกๆผมนะก็
จังหวะนี้แหละ
ทำไว้ก่อนอย่างนั้นก็ได้กวนนะ
ฟาร์มเลย อยู่ไม่ได้แล้ว
คือบางทีเราไม่กดเลยไม่กวนเลยอย่างเงี้ยก็ปล่อยไปเลยไป ไม่วางใส่เขาอย่างเงี้ย วางใส่อย่างอื่น วางใส่แบบที่ว่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นคือว่า อะไรก็ได้นะช่วยกันนะทำให้มันมีประโยชน์ประมาณนี้
รีบฟาร์มเลย
นะครับ มีของเก็บของก่อน Abyssal Dragon มันใหญ่เกินไปเอาไม่ได้ฮะ
ฟาร์มก่อน
ตรงกลางเหมือนจะนัวเนียกันอีกแล้วฮะผมก็หาจังหวะเข้าอ่ะมันไม่มีไงเอ้าจังหวะนี้มันเข้าได้นะ สไลด์เข้าไปแบบนี้ฮะโอ้โหนะ มันต้องสไลด์เข้าไปมันต้องโอ้โหเจ็บ มันเจ็บนี่ เอาเรื่องอยู่นะไฮโน่อ่ะอ้าวนะโอเคอย่างนี้เสียจังหวะกันหมดทั้งทีมฮะ
ไปไหนเจ้า ไอ้หลามไอ้หลามมา หลามมา
แล้วก็เหลือผมกับเขาโอ้โหเรียบร้อยวินโลเป็นลมไป
ไอ้หลามมา หลาม
มันเป็นจังหวะที่แบบว่าผมเข้ามาก็ถือว่าถูกจังหวะอยู่แล้วครับก็ได้คิวไปทั้งหมด2
ตั้งชื่อว่าหลามได้
kill นะเป็น 3-0 ตอนนี้เทวนาร์แบบเฮ้ยอย่าผู้เล่นไม่อยู่อย่าไปทำไม่ดีโอ้ไม่ดี
เฮ้ย อ้าว ไม่ฆ่าผู้เล่นแบบนี้ไม่เอา
มันไม่ดี
โกง
ไม่หาทำนะเด็กๆนะลองไม่หาทำ
เล่นไม่อยู่
แบบนี้มันไม่เหมาะสมไม่ดีนะครับ ถ้าใครทำแล้วเนี่ยถือว่าแบบ
แล้วก็ถอย
ไม่ได้นะคือผู้เล่นไม่อยู่ไงเราต้องแบบว่ามีสปิริตนิดนึงเมื่อกี้แต่มือมันลั่นไง กด cancel แล้วพยายามเดินออกแล้ว ไม่ออก <laughs> ไม่ออกไหนๆก็มาแล้วไหนๆมันก็ยืนเฉยๆแล้วสักหน่อยแล้วกันนะอิ่มไปหนึ่งอิ่มเลยเมื่อกี้นี่ นะ ได้ไปนะทั้งหมด1ตัวเรียบร้อยดีฮะแล้วก็มาเอา Dark Slayer ต่อฮะ ดูเชิงกันสักหน่อย ว่าเป็นยังไงเพราะเมื่อกี้เราโดนกดดันมากฮะ น่าจะเสียจังหวะตอนที่ เขานะครับผมนะหลุดไปแน่ๆเลยหลุดหรือว่าพิมพ์ทะเลาะกันหรืออะไรอยู่ๆก็หลุดไปฮะ อันนี้ก็น่าสงสารก็อยู่นะทีมฝั่งตรงข้ามนะ แต่ว่าตรงนี้จังหวะเราได้เปรียบครับแต่ว่าบิลโล่ก็สู้ไม่ถอยนะดูใน minimap สู้ไม่ถอยจริงอันนี้ต้องยอมรับเลย ก็เราก็เสียเพื่อนไปฮะทั้งหมด2ตัวนะ เรียวมะเป็นลงไป นะ ค่อยๆเล่นไปครับผมนะค่อยๆฟาร์มไป อย่าจังหวะที่มันว่างๆหาเงินให้ได้มากที่สุดครับไม่ว่าจะตรงไหนนะฮะ
โอ้ เย่ คือเย่ด้วยแล้วก็แบบว่าได้ไปซูซูสัสๆอะไรอย่างนี้
มีคลิปนะครับก็หาเงิน เข้าไปนะฮะอย่าปล่อยให้ตัวเองว่างนะครับ
เยซูเยซู
ตอนนี้มันว่างแล้วอย่างนี้หาเงินตรงไหนดีตรงนี้ไม่ได้มันแบบ ไม่น่าจะไหวอ่ะต้องมีเพื่อนมาช่วยแล้วก็ ถ้าเราเอาใช่ไหมล่ะไอ้ฝั่งตรงนั้นมันก็ต้องมาเล่นเราถูกไหมล่ะเช็คพุ่มสักหน่อยนะ กด skill 2เช็คพุ่มไป ยูเอกก็จะมาปั่นป่วนฮะจังหวะนี้ผมก็รูดไปแบบนี้ครับผมนะอร่อยเหาะไปเลย
โอ้ แต่พอดี
แม่
พระสิวะ
บอกแล้วว่าอย่าเผลอผมนะผมก็มาจังหวะได้พอดีนะอยู่เขาก็แหลมมานะ
ดีนะไม่ใช่พระดีวะ
แหลมมาแบบนี้ก็อร่อยครับเทียวกันนาซอยใหญ่เลยอ้าวยังไงบิโลจ้องใครไม่จ้องฮะ จ้องฝั่งเรานั่นเองนะ carry ฝั่งเรา
ใครจะตุยก่อนกัน
เล่กันไปเลยจังหวะนี้ carry ฝั่งเราตุยไปนะก็ไม่สามารถช่วยเขาได้นะครับตอนนี้เพื่อนก็ยังวิ่งไปบวกอยู่ทั้งที่แบบว่า
เสียไป
มันมีคลิปแต่ว่าให้เรียกว่าเป็นคนจัดการนะเอาได้หรือเปล่า
โมโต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 โอ้โหรอดตลอดเลยวะ
ไม่น่าจะได้ดูแล้ว ไม่ได้หรอกจริงๆเอ้าไม่เชื่อดูดิ ไง ได้ไหมไม่ได้
อะไรพระเยซูสองรอบเลย
ไม่ได้มัน มีจังหวะหนีอ้าว มันเล่นแง่เนี่ยเล่นแง่ไฮโน่เนี่ยอ้าวไม่เป็นไรปล่อยไปนะฮะ
ช่วยเพื่อนแต่เราตีบ้านจ้ะ
เกมนี้เราเกิดมาเพื่อตีปล้อมนะฮะใครจะไปไล่คงไล่คิวแต่ว่าก็ไล่มันก็ดีเหมือนกันให้มันเสียจังหวะไป แต่ว่ายูเอะนั้นรักเพื่อนมากนะแต่ก็ไปช่วยไงแต่ว่าจังหวะนี้ตีป้อมหวาน
ตีบ้าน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  ตีบ้านดีกว่า
หวานเจี๊ยบ โอเคผมนะวางแท็บไปครับผมมาปั่นป่วนไป
โอเค
วางแท็บกวนๆไป
ตีบ้าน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 
นะฮะ ก็ skill มันก็วางได้
เยซู
นะได้แค่2 ครั้งนะสูงสุดนะครับได้แค่2นะครับ
โยเซ
ประมาณนี้
นะครับโอลี่อยู่แต่ว่า
นะครับ แต่ว่า
ฉัน
มันจะเก่งในพุ่มไม้มันวิ่งเร็วไงมันจะมีจังหวะทำแบบว่าจังหวะวิ่งอย่างเงี้ย จังหวะวิ่ง
แฝงเข้ามาว่ะ
ประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวผมมาปุ๊บ
อันนี้กระทึกเลย
ปุ๊บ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 แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ใน
I have the Oreo
พุ่มไม้แล้วมันก็จะ วิ่งช้าหน่อยนะครับ ตรงนี้
นี่
ผมก็เริ่มมาเก็บบัฟแดงแล้วตอนนี้ รายละเอียดก็เริ่มดันไปแล้ว สวยครับ วางไป
อาจจะตัวเอง
ก็วางดูสถานการณ์ไปนะแต่ว่าเหมือนข้างบนจะโดนนะต้องรีบวาร์ปกลับครับ ไวโอไม่น่าจะรอดนะเหมือนขึ้นไป เคลียร์เลนนะแต่ว่าเคลียร์สูงไม่หน่อย ผมจริงๆผมกลัวไฮโน่นะ เพราะไฮโน่มันแบบว่ามันแสบอยู่นะ
ตังเข้าที่ 5บาท
มันปาทีนี่ผมแบบ
เอาตังพี่ไป
นั่นแหละ
แล้วพี่โอนให้นะคะ
ต้องถอยอ่ะ
ขอรับเงินสด
หาที่ต้องถอยอะ
โอ้โหตาย
น่ากลัวครับ
ต้อง
ใครเคยเล่นไฮโน่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะหรือว่าใครที่เคยโดนไฮโน่นะแบบอยู่ดีๆก็รูปนะฮะ
พกเงินสดไว้ด้วยนะ ทีหลัง
สโลแบบนี้แต่ว่าจะตามไปนะแต่ดูแล้วมันน่าจะหมุนทวนเวลาแล้วมันก็ น่าจะ เลือดเต็มอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ควรไล่ไปฮะ
มันก็เผื่อสถานการณ์แบบว่า
ไล่ไปมันก็เสียเวลารอจังหวะแบบว่าให้กิลเดอร์เรานั้นทำไฟดีกว่าแต่ว่ามีคนเปิดครับอย่างนี้
เหมือนเวลาพี่ไปไง พี่ได้มีประสบการณ์ตรงที่แบบว่าเราไป ขึ้นป่าขึ้นเขา
เรียบร้อยไป UA เอาอย่างนี้ผมก็เข้าไปแบบนี้ครับผมนะกดโจมตีระยะไกลแต่ไฮโน่เหมือนจะมาตลบข้างๆเราฮะแต่เรารู้ทันครับ
ไอโอโชไอโอโช กันป้อมก่อนกันป้อมก่อนล
แต่สิ่งที่มันูขาดไม่ได้นะคือเราต้องล้างเลนครับ
ก
ล้างเลนให้ไวที่สุดครับผมนะเคลียร์เลนล้างเลนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
ดาบแดงแต่แทงลวด
มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้น เกิดความไขว้เขวได้อ้าวไปเลยครับไขว้เขวเลยยังไงล่ะล้างเลนแล้วอ่ะ
โชว์เช็คสามอยู่อะ
ยังไงบิลโลว่าไงบิลโลว่าไงลูกแต่ก็อยากเข้าไปหาแต่ว่าวิ่งผิดทางไง อ้าวไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันไปทางนู้น
อ้าว ไปยังวะ อันติมีไม่ใช้
ulti มีไม่ใช้มันบอกใครไม่รู้นะ
เออ นั่นเด็
บอกใครวะ ulti มีไม่ใช้ อาจจะเป็นแบบ
ใครวะ ไอ้นี่เหรอคิวเดอร์เหรอ
อาจจะเป็น ไฟเมื่อกี้
ใช่ใช้ไปแล้วนะ
นะ แล้วมาก็มีบ่นเล็กน้อยนะครับผมนะถึงปานกลางนะฮะ
ไอ้นี่มันจะไม่ตาย
เพราะว่าตายแล้วมันเสียอารมณ์ไง ตายก็ตายดิจะไม่บ่นทำไมถ้าเขาไม่ช่วยก็คือไม่ช่วยไง บอกว่าเดี๋ยวอ้าว UA ครับผมนะ UA กับบิลโลมาผมจะอยู่ทำไมนะครับไปก่อน
ใช่ บอกงงเลยอะไรวะพูดถึงเรื่องอะไรคะ
แต่ว่า Dark Slayer ตัวนี้ผมตีไม่ไหวนะเพราะว่ามันเป็น Dark ที่ค่อนข้างที่จะ
ทางคอนโดนะ พูดถึงเรื่อง loss
Dark มือทองอ่ะ มันเจ็บมันต้องมาลุมตีถึงจะดี
แปลกๆกระตุกแปลกๆอะ
นะฮะ
เพราะว่าเราตาลายวะ
โซโล่ตีเดี่ยวเขาไม่ไหวฮะ ดูสังเกตนะไวโอไม่ค่อยห่างกันนะมันจะช้าๆหน่อยเนาะแบบไม่รู้ว่าเขา กังวลอะไรสังเกตอะไรนะแต่ว่าผมยังเลือกที่จะ หาเงินอยู่นะฮะเดี๋ยวมาแอบซุ่มไปแบบนี้ผมก็เช็คพุ่มก่อนฮะดูให้แน่ใจก็คืออาจจะอยู่ฝั่งทางด้านบนหมด ในพุ่มไม้ตรงกลางตรงเนี้ย น่าจะอยู่ฝั่งบนหมดนะฮะ แต่เรือม้ายังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ รอเสียบบิโลไง
อู้แรงอยู่นะ
โอ้โหแสบ ยูเอแสบ เรือม้าเอาฆ่าบิโลไปเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โดนล่อแบบนี้เราก็หาจังหวะที่ว่างที่สุดครับ
นี่แหละ จังหวะนี้แหละ
ก็คือเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าเรากำลังเก็บ Dark Slayer ฮะ
ที่ตัวนู้น
หรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถมาเก็บ Dark Slayer ได้เพียงแค่ คนเดียวนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะมาแล้วแต่ว่าเราใช้ความรวดเร็วครับ
โคตรไว
แล้วก็ damage ที่สูงครับ ไวโอก็เลยได้ไปฮะ
ดันไปเลย
ถ้าไวโอก็ได้ก็เป็นพี่วะใช่ไหมล่ะ ถ้ามันโวบ้าหน่อยอย่างเงี้ยก็เป็น กิลเดอร์ไป รอแป๊บหนึ่งฮะ พี่มาแล้วน้อง โอ้โห ขอสักคิวไม่ได้เนาะ เอาดิ ไป warp กลับ warp กลับ ข้างบนน่ะข้างบนน่ะจริงๆว่าจะไปเลยนะแต่ว่าแบบไม่เสี่ยงดีกว่าวะไม่คุ้ม นะ อะไรก็ได้ที่มันแบบว่าอ้าวเก็บอย่างนี้เก็บอย่างนี้ว่าจะไปเอาต่อแต่ว่าไม่ได้โลภขนาดนั้นไง
เรียบร้อยดี
เก็บแล้วเท่าที่เก็บนะฮะ เราป้อมล่างก็แตกไปป้อมกลางก็แตกไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ป้อมบนเนี่ย
ได้ไหมเอาได้
จังหวะนี้เราก็ได้เปรียบแล้วฮะ เป็นจังหวะที่แบบว่าหวานเจี๊ยบเท่านั้นครับ
แบบนี้ก็ชื่นใจหน่อย
ตอนแรกโดนกดอย่างรุนแรงนะใครที่ไม่เคยผ่านตรงนั้นมานะผมนะผมบอกเลยว่าตรงนี้แหละ
ดูข้างบนดิ เอาดันเลนก่อน ตีไปสายฟ้าตีไป
มันเป็นจุดสำคัญมากผมนะความอดทนนะฮะ ถ้าทุกคนยังเชื่อว่ามันยังไหวยังชนะอยู่นะก็สามารถ เล่นแล้วเพื่อไปต่อได้ฮะ
อยู่มันบ่นอะไรของมันวะ
เรามีโอกาสชนะแน่นอนครับผมนะเพราะว่า เกมเดี๋ยวนี้นะครับผมนะโดยเฉพาะเกม ROV นะมันพลิกสถานการณ์แบบเฮ้ยนี่อย่างวะ บางอย่างมันชนะแบบไม่แฟร์นะแต่ว่าเราก็ต้องแบบกดธนูไปแบบนี้หวานเจี๊ยบจะคิว 2ตัวแต่ว่าไม่ทันฮะ
เรียบร้อยดี
เลยได้แค่ 9ครับผมนะก็เป็นอันจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ
จบเกม เป็นไงเรา
ใครที่ดูจบมาดูถึงตรงนี้แล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์ นะครับผมนะเป็นกำลังใจกดติดตามให้ช่องพี่ไก่โชว์ด้วยนะครับ
โชว์ทีเอ
พี่ไก่โชว์นั้นก็ไม่ได้มีเวลามาทำคลิปอะไรแบบนี้นานทีก็อาจจะมาบ่นบ้างนะครับผมนะ
ก็ช่วยที่ กระโดด
บ่นเฉพาะตอนตัวเองแอคอะ
แยก มันจะแยกนะ
<laughs> ตอนไม่แอคนี่ไม่มาบ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรวะว่ามัน 90 นะ
จบเกมแล้วผมเกมนี้เรียบร้อยแล้ว
90 นะน้องหวานเจี๊ยบ ถ้าไม่90ไม่ MVP ไม่เอามาลงอะไรอย่างงี้หรอกนะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูถึงตรงนี้นะผมนะถ้าไงก็เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ